อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อนะคะจะพานักเรียนเย็บตะเข็บอย่างง่ายด้วยมือนะคะ โดยตะเข็บแรกนี้เราเรียกว่าการเนานะคะ ครูได้เตรียมผ้าไว้สองผืนนะคะ เป็นผืนเล็กๆนะคะสองผืนเพื่อที่จะนำมาสาธิตให้นักเรียนได้ดูว่าการเย็บผ้า ให้ติดกันนะคะ เป็นการชั่วคราวนะ ก่อนอื่นก็ มาทำแนวสำหรับการเย็บก่อนนะคะ การเย็บก็ไม่ยากนะ อ่ะ ขีดเส้นไว้ก่อนนะ จะได้เป็นแนวทางนะคะอ่ะแล้วก็ นะคะใช้เข็มหมุดนะคะ กลัดผ้าให้ยึดติดกันไว้นะ อ่ะกัดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะ ใช้เข็มกลับด้ายนะคะ ใช้ด้ายเส้นเดี่ยวนะ เส้นเดี่ยว ร้อยเข็มกลับด้ายเสร็จแล้วก็ม้วน ปลายด้ายให้เป็นปมนะคะ ม้วนปลายด้ายให้เป็นปมแบบนี้อ่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นการเย็บได้เลย โดยการแทง อ่ะ เข็มนะคะ ขึ้นลง ขึ้นลงไปเรื่อยๆ ตาม แนวที่เราขีดเส้นไว้แล้วนะคะ การเย็บตะเข็บแบบนี้นะคะ เป็นการเนานะทำให้ผ้าติดกัน ชั่วคราว เป็นตะเข็บที่ไม่ใช่ตะเข็บถาวรนะคะ อ่ะเย็บเสร็จแล้วก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราตัด ด้ายออกนะคะ โดยที่ไม่ต้องม้วนปลายด้าย นะ นี้หนึ่งตะเข็บนะคะ ตะเข็บต่อไปนะคะก็จะเป็นการด้นนะคะ เพื่อทำให้ผ้ายึดติดกันถาวรนะคะ โดยเราจะใช้ด้ายเส้นคู่นะคะ เส้นคู่ วิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ ม้วนปมด้ายก่อนนะคะ อ่า ม้วนปมด้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เราเตรียมผ้าไว้แล้ว นะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่เราเนายึดกันไว้ เดี๋ยวเราเย็บด้วยการด้นนะคะ โดยเริ่มจากทางขวามือ หรือทางที่เราถนัด นะ แทงลงไปนะคะ แล้วก็แทงขึ้นมา นี่จะไปอย่างช้าๆนะคะ นักเรียนจะได้ทำตามทันนะ เสร็จแล้วเห็น ที่เรา เริ่มไว้เมื่อกี้ไหมคะ แทงย้อนกลับไปที่จุดเดิมที่เราขึ้นมา เสร็จแล้วก็แทงขึ้นมาข้างหน้า แบบนี้นะคะ ระวังด้ายพันกันด้วย อ่ะ ได้เป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็แทงย้อนกลับไปตรงจุดเดิม แทงย้อนกลับ แทงเดินหน้า นะคะ ที่คุณครูเลือกใช้ด้ายสีเข้มกว่าผ้าเพื่อที่จะให้นักเรียนเห็นตะเข็บได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่เวลาเราเย็บจริงแล้ว ด้ายที่เราเลือกมาควรจะเป็นสีเดียว หรือสีที่ใกล้เคียงกับผ้านะคะ จะทำให้ผ้าเราสวยงามนะคะ และก็แข็งแรงอ่ะ เย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถอยหลังไปที่จุดเดิม แทงขึ้นข้างหน้า นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะ เห็นไหมคะ เราจะแทงย้อนไปข้างหลังแล้วก็แทงขึ้นข้างหน้านะคะ โดยที่ระยะของ อ่าช่องห่างของเข็มนะคะ ที่แทงลงไปจะต้องเท่ากันนะคะ เพื่อตะเข็บเราจะได้สวยงามแข็งแรงและก็คงทน ถ้านักเรียนเว้นระยะเข็มห่างเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้ผ้าของเรานั้นเย็บไม่แน่นนะคะอ่า โดยประมาณก็จะทำประมาณนี้นะคะ ถอยไปที่จุดเดิมแล้วก็เดินหน้าขึ้นไป ข้างหน้านะคะอ่ะทีนี้ใกล้ละ ใกล้จะสำเร็จแล้วใกล้จะหมดละ ดูต่อนะ อ่ะทีนี้มันจะสุดผ้าแล้วเราก็แทงเข็มลงไปที่จุดเดิมปุ๊บ แบบนี้นะ แล้วก็ ข้างหลังมาเราก็สอดเข็มไปที่ ที่ด้าย แล้วก็เอาปลายด้ายที่เห็นอยู่เนี้ยนะคะปลายด้ายนี้นะ พันปลายเข็มนะ แล้วก็เอานิ้วโป้งจับไว้ แล้วก็ ดึงเข็มขึ้นมา ก็จะเป็นการ ขมวดปมได้ เราก็จะได้ตะเข็บที่ เรียบร้อย ตัดด้ายออกนะคะ อ่ะก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น ด้านอีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นด้านหลังนะคะทีนี้ด้ายที่เราเนาไว้นั้นนะคะเราดึงออกค่ะ ดึงออกนะ ปึ๊บเราก็จะได้ ตะเข็บด้นนะคะแล้วทีนี้เวลาเรากลับด้านอ่ะ ผ้าก็จะไม่เห็นรอยเย็บนะเห็นไหมคะไม่จะไม่เห็นรอยเย็บตรงนี้เลย อ่านี่เป็นตะเข็บที่เรียกว่าการด้นนะคะ ตะเข็บต่อไปก็จะเป็นการสอยสอยซ่อนด้ายนะคะครูได้เตรียม ผ้าไว้นะคะตะเข็บสอยซ่อนด้ายนี่ก็จะใช้กับ ชายกระโปรงแขนเสื้อ ชายกางเกงนะคะ วิธีการอ่าเนาไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วใช้ด้ายเส้นเดี่ยวนะใช้ด้ายเส้นเดี่ยวแล้วก็ม้วน ปมด้ายให้เรียบร้อยนะคะแทงเข้าไปใน รู ช่องที่เราพับไว้นะคะเพื่อเก็บปลาย ปลายด้ายนะคะ เพื่อเก็บปลายด้ายที่เราขมวดปมไว้นะ แล้วก็อ่ะดูกันชัดๆนะคะสกิด ผ้าผืนล่างขึ้นมาสกิดผ้าผืนล่างขึ้นมานิดเดียวนะคะ อันนี้นักเรียนอาจจะว่าค่อนข้างยากหน่อยนะ และใช้สมาธิในการทำด้วยเสร็จแล้วก็ เข้ามา ใน ช่องตรงกลางที่เราพับไว้ นะคะ เราก็แทงทะลุ ผ้า นะคะ ก็ดึงขึ้นมา อ่ะได้ละ หนึ่งจุดจุดที่สองนะคะ แทงเข้าไปใน รอยผ้าที่พับ แทงเข้าไปในรอยผ้าที่พับ เสร็จแล้วแทงออกมา แล้วก็สะกิดผ้าที่อยู่ด้านล่างนิดนึงแล้วก็ขึ้นมา จะได้ เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็แทงเข้าไปใน ช่อง ที่เราพับผ้าเหมือนเดิม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่า จะ ครบนะคะ จนกว่าจะครบผืนผ้า ที่เราได้ทำไว้นะคะ อ่ะ เย็บมาจนสุด ผ้าแล้วนะคะ อ่ะ เราจะได้เห็นเป็นตะเข็บเล็กๆๆๆๆๆๆแบบนี้นะคะ ทีนี้การจบนะคะ จบตะเข็บนี้ก็พันปลาย พันปลายเข็มเหมือนเดิม เพื่อที่จะยึดให้แน่นนะคะ พันปลายเข็ม แล้วก็ดึง ดึง ดึงเข็มเหมือนเดิมนะคะ ดึงเข็ม ให้ได้เป็นขมวดเป็นปมเล็กๆนะคะ ซ่อน ซ่อนได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ ตัดด้ายออกนะคะ ทีนี้ด้ายที่เราเนาไว้เมื่อกี้นี้ ไม่เอาแล้วค่ะ เราก็เอาออกดึงออกได้เลย นะคะ ตะเข็บที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูก มันจะเป็น เป็นเล็กๆ แทบจะมองไม่เห็นเลย ว่าเราเย็บไว้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นกัน ก็จะเห็นเป็น อ่า ตะเข็บนะคะ เล็กๆๆ แบบนี้ นะคะ เรียกว่าการสอยนะคะ สอยซ่อนด้าย